Thank you. Hi hi Mexico. คือมีคนบอกว่าพิมพ์เจ้าชู้ แต่ก็ไม่รู้ว่าพิมพ์เจ้าชู้กี่โมง เพราะว่าพิมพ์ไม่เคยคบซ้อน พิมพ์ก็คือรักเดียวใจเดียวรักแฟน ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมถึงว่าพิมพ์เจ้าชู้ คือพิมพ์อะค่ะ ปลื้มพี่ปริมในฐานะรุ่นพี่ไอดอลอยากให้สอนงานให้ ก็เลยแบบทำไมว่าพิมพ์เจ้าชู้ พิมพ์ไม่ได้คบซ้อน พิมพ์ why แล้วก็พิมพ์ is not like flirty or have many boyfriend in the same time. She loves one and she like stay with one, okay? She doesn't have like many boyfriends at the same time. And maybe in the past, if she had a lot of boyfriends before, that means that she's very like flirty or something. Maybe she just wanna find like true love or something. ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อยากให้ว่าตัวละครไหนเลย แล้วก็อย่างการฝึกงานเนี้ย เราก็อยากจะแบบ แต่เข้าใจพิมพ์ เข้าใจพี่ปริม เข้าใจทุกคนเลย เราก็อยากจะแบบ เรียนรู้งานจากรุ่นพี่ที่เราชื่นชอบ อยากทำงาน อยากแบบมีสังคมการทำงานที่สนุกยิ้มแย้มใช่ไหม ก็เลย อยากให้แบบพี่ๆใจดี ถ้าลูกแก้วไปฝึกงานเนี้ย ก็อยากจะแบบให้พี่ๆแบบช่วยสอนงานแบบใจดี แต่พิมพ์เขาก็สู้ค่ะ คือพิมพ์เขาเป็นคนคิดบวกเขาเห็นใครแบบเลิศจึ้งเขาก็แบบชื่นชมนะคะ แต่เดี๋ยวทุกคนก็รู้เองแหละ มันก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่า judge ตัวละครอะไรเงี้ย เพราะว่าพิมพ์ก็เป็นตัวละครที่คิดในแง่บวก แล้วก็ถึงจะเจอเรื่องอะไรมาก็ยังสู้ยังแบบยิ้มแย้มยังเข้าหา ยังแบบอดทนอะถ้าเราเจออย่างนั้นเราก็คงจะแบบหงอยเศร้าไม่กล้าแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเราเจอไอดอลอย่างเงี้ยเราไอดอลแบบแล้วก็ในซีนนะคะ มันมีตอนที่แบบพี่มอสพี่แบงค์เต้นรำซีนนั้นสวยมาก แล้วก็เป็นซีนแซ่บๆ ดูในไอชีได้นะคะ พี่เป็นคนไทยชอบใส่ใจใช่ พี่เป็นคนที่แบบหูไวตาไว คือเราอยากให้ทุกคนใจดีกับทุกตัวละคร ใจดีกับพิมพ์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในการแบบฝึกงานในการแบบ ตั้งใจ ที่จะเจอจะคุยจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้ว่าพิมพ์เจ้าชู้พิมพ์ไม่ได้เจ้าชู้พิมพ์คบคนเดียว นะ เราต้องแบบใจดี ใจดีให้แบบต่อกันและกัน เขากินข้าวไข่เจียวกับ ผัด อบวุ้นเส้น เปะอามู ใช่ น่ารักทุกตัวละครเลยนะคะ Don't judge พิมพ์นะคะ She is very positive and พี่ปริม is her idol. She try very hard to learn from พี่ปริม So be kind to each other นะ Don't be mean to พิม please. 我爱你 กำลังจะไปไลฟ์นะคะ ตอนเย็นอยู่ที่Taobao Yes, I love her positivity. ขอบคุณค่ะ <laughs> พิม is my idol. Thank you. So yesterday I went to receive the award. I represent you, my fans, my ลูกโลก น้องบางพี่อันดา Sky of Anda and also อนันต์กมล I represent you guys and receive the award. The awards belong to my fans, to you. หอเป่าซื้อได้ทางไหนบ้างเหรอคะ น่าจะอยู่ทางแอปจีนนะคะ ไม่เป็นไรแต่ว่าเข้าไปดูไลฟ์ได้ค่ะ ไปดูไลฟ์หนู LLLK yes เมื่อวานวิ่งงานสุดๆ ไปเมเบลีนแล้วก็ไปรับรางวัล แฟนๆก็คือไปตั้งแต่เช้า มีส่งกำลังใจจากทางบ้านด้วย แล้วก็ รอให้สัมภาษณ์อีก พอกลับมาก็ช่วยแบบปั่นเทรนด์ใน Twitter ขอบคุณมากๆเลยนะคะ L M L K L L yes โอล่ะ ใช่แบบไม่ว่าเราจะแบบ มีแฟนหรือไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าตัวละครพิมพ์ไม่ว่าพิมพ์จะมีแฟนหรือไม่มีแฟน ก็อยากให้แบบทุกคนใจดีกับพิมพ์ ไม่ใช่ว่า เพราะพิมพ์มีแฟนแล้วเลยต้องใจร้ายอะไรอย่างเงี้ย หรือต้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า พิมพ์ก็เป็นตัวละครที่ตั้งใจทำงานแล้วก็คิดบวกมากนะคะ Eat นะ You too. Thank you. Hi. So I'm going to get ready for work. See you in the evening. By the way, make up by ลูกแก้ว <laughs> กำลังทานข้าวนะคะ ไว้เจอกันค่ะ เจอกันตอนเย็นนะ รักมากๆ ดูแลตัวเองนะคะ Be happy นะ แล้วก็ฝากติดตาม Sunset X Vibes ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่จุลดิสนี้ เออ พี่จุลดิสกับเลขาชาญจะรักกัน จะแบบ เขาจะจับโป๊ะอะไรยังไง ลิน กับท่านประธาน แซ่บมากเมื่อคืน ไปดูได้ทางไอชีอีนะคะ แล้วก็พี่ปริมกับน้องพิมจะรู้ใจตัวเองกี่โมง 'Cause right now พี่ปริม I'm not sure whether she realized herself or not that she maybe has a feeling to Pim, but for Pim, she hasn't realized the feeling to พี่ปริม yet. She just thought to พี่ปริม as her idol that she wanna learn from พี่ปริมนะคะ So I hope this couple realize themselves soon. <laughs> Me too. <laughs> See you. Bye bye. Take care, baby. See you in today's live. Taobao ป๊อกกี้ป๊อกกี้ Drink a lot of water นะชิงเฮอชุย。